พินัยกรรมมีกี่แบบก่อนทำควรรู้อะไรบ้าง ทำพินัยกรรมยังไงไม่ให้ตอนเปิดมาเละตุ้มเป๊ะเหมือนในละครค่ะ คลิปนี้เราจะพาท่านไปดูวิธีการทำพินัยกรรมค่ะ ก่อนทำควรรู้อะไรบ้าง แล้วก็เราสามารถจัดทำเองหรือให้คนอื่นมาช่วยจัดทำพินัยกรรมให้แบบไหนจะดีกว่ากัน สำหรับข้อดีของการจัดทำพินัยกรรมนะคะ อย่างที่เราทราบอะค่ะว่าจะช่วยลดขั้นตอนแล้วก็ระยะเวลาแล้วก็ข้อพิพาทต่างๆของการส่งต่อทรัพย์สินให้กับทายาทนะคะ ดังนั้นเรามาดูกันค่ะว่าในประเทศไทยเรานั้นเนี่ยมีวิธีในการจัดทำพินัยกรรมได้กี่แบบ แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยมีรายละเอียดในการจัดทำยังไงนะคะ เพื่อไม่ให้สัญญาหรือพินัยกรรมที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะเป็นโมฆะ พินัยกรรมแบบที่หนึ่งค่ะ เป็นพินัยกรรมที่ใช้ลายมือตัวเองทั้งฉบับในการเขียนค่ะ กฎหมายกำหนดว่าจะต้องมีวันเดือนปีที่จัดทำพินัยกรรมค่ะ เราเป็นใครนะคะ แล้วเรามีทรัพย์สินอะไร เราจะยกให้กับใคร อัตราส่วนการจัดการทรัพย์สินเนี่ยเป็นอย่างไร สุดท้ายเราก็มีการลงลายมือชื่อค่ะ แบบนี้ไม่ต้องใช้พยานเลยค่ะ ก็สามารถบังคับใช้ได้ตามกฎหมายแล้วค่ะ กรณีที่จะมีการแก้ไขใดๆก็ตามเนี่ย ก็จะต้องเป็นการขีดค่าลงลายมือชื่อของตัวเอง แล้วก็วันเดือนปีกำกับนะคะ ก็สามารถที่จะแก้เนื้อหาเฉพาะในส่วนตรงนั้นได้แล้วค่ะ พินัยกรรมแบบที่สองค่ะ เราเรียกว่าพินัยกรรมแบบธรรมดา พินัยกรรมแบบธรรมดาเนี่ยเราสามารถที่จะจัดพิมพ์ขึ้นมาหรือให้คนอื่นมาช่วยจัดทำให้ก็ได้นะคะ โดยในแบบนี้ก็จะต้องมีวันเดือนปีที่จัดทำนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราเป็นใครมีอะไรจะยกให้ใครบ้างที่เป็นผู้รับพินัยกรรมนะคะ จากนั้นก็จะต้องมีการลงลายมือชื่อหรือประทับนิ้วก็ได้นะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะเขียนหนังสือไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ที่สำคัญที่สุดค่ะ แบบนี้จะต้องมีพยานที่ไม่มีส่วนได้เสีย หรือเป็นคู่สมรสของผู้รับพินัยกรรมนะคะมาเป็นพยานอย่างน้อยสองคนนะคะ ในการเลือกพยานก็จะต้องเลือกคนที่มีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดด้วยค่ะ แบบที่สามค่ะ พินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมือง เอกสารฝ่ายเมืองเนี่ยเป็นการจัดทำที่สำนักงานเขตหรืออำเภอค่ะ วิธีการเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องนำเอารายการทรัพย์สินที่เรามีค่ะ ไปแจ้งความประสงค์ให้กับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ ว่าเราต้องการทำพินัยกรรมยกสมบัติอะไรบ้างให้กับใครนะคะ เตรียมหลักฐานไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของเราเองของผู้รับพินัยกรรม แล้วก็พวกรายการทรัพย์สินต่างๆค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จะมีการจัดพิมพ์ให้นะคะ โดยในแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการพาพยานไปด้วยอย่างน้อยสองคนค่ะ แบบที่สี่ค่ะ เป็นพินัยกรรมแบบลับนะคะ แบบลับเนี่ยเราจะต้องจัดทำพินัยกรรมขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบลายมือตัวเองทั้งฉบับหรือแบบธรรมดาก็ตาม เสร็จแล้วปิดผนึกให้เรียบร้อยค่ะ นำพินัยกรรมที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยไปฝากที่อำเภอหรือที่สำนักงานเขตเนี่ยค่ะ พร้อมกับพาพยานไปด้วยนะคะ อย่างน้อยสองคนค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายค่ะ ไม่มีใครอยากทำค่ะ เราเรียกว่าพินัยกรรมแบบวาจานะคะ ในแบบนี้เนี่ยจะทำได้ในกรณีที่ผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถจะทำแบบอื่นได้ค่ะ เช่น ไอ ซี ยู ค่ะ อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่จะมีกระดาษมีอะไรมาเขียนได้แล้วค่ะ แต่อยู่ในภาวะฉุกเฉินจริงๆ คล้ายๆแบบสั่งเสียได้อย่างเดียวนะคะ โดยแบบนี้เนี่ยก็จะต้องมีการบอกกล่าวกับพยานอย่างน้อยสองคนค่ะ ว่าตัวเองเนี่ยมีความประสงค์ในการที่จะจัดแบ่งมรดกหลังการเสียชีวิตเนี่ยยังไงบ้าง แล้วพยานสองคนเนี่ยก็นำถ้อยคำเนี่ยค่ะไปแจ้งต่อนายอำเภอโดยไม่ชักช้านะคะ โดยพินัยกรรมแบบนี้จะสิ้นผลบังคับก็ต่อเมื่อผู้ทำเนี่ยกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถจะทำพินัยกรรมแบบอื่นๆได้แล้วหนึ่งเดือนนะคะ อันนั้นก็คือห้าแบบของพินัยกรรมที่มีผลบังคับในบ้านเราค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในการทำพินัยกรรมก็จะมีแค่พินัยกรรมที่ใช้ลายมือตัวเองทั้งฉบับอะค่ะที่ไม่ต้องมีพยานนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจะต้องมีพยานอย่างน้อยสองคนเสมอค่ะ ทีนี้ในการทำพินัยกรรมค่ะมาดูว่าสิ่งที่เราควรรู้มีอะไรบ้าง อันแรกเลยค่ะ เราควรที่จะมีการรวบรวมพวกทรัพย์สินต่างๆที่เรามีค่ะ เพื่อที่เราจะได้สามารถรู้ได้ค่ะว่าเรามีความประสงค์ที่จะยกทรัพย์สมบัติส่วนไหนให้กับใครอย่างไรบ้างค่ะ เรื่องที่สองคือพยานค่ะ การเลือกพยานนั้นมีคุณสมบัติที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะคะ ว่าจะต้องเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ จะต้องไม่มีส่วนได้เสียในการรับมรดกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่คู่สมรสของผู้รับมรดกด้วยค่ะงั้นในการเลือกพยานเนี่ยก็จะต้องเลือกคนที่มีคุณสมบัติที่น่าเชื่อถือได้ เรื่องที่สามสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือการเลือกผู้จัดการมรดกนะคะ ผู้จัดการมรดกจะเป็นคนที่มีหน้าที่ในการที่จะรวบรวมทรัพย์สิน แล้วก็รวมทายาทแล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นผู้ที่ชำระหนี้สินของกองมรดก แล้วก็แบ่งทรัพย์สินให้กับทายาทตามพินัยกรรมที่เราได้สร้างเอาไว้ค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าแล้วพินัยกรรมเนี่ยเราควรจะทำเองหรือจ้างผู้เชี่ยวชาญมาช่วยให้คำปรึกษาดีคำตอบคือแม้ว่าเราทำเองได้ก็จริงอะค่ะ แต่การมีผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการจัดทำพินัยกรรมเนี่ยก็จะช่วยให้เรามั่นใจอะค่ะว่าพินัยกรรมที่เราได้ทำมาเนี่ยมีข้อความครบถ้วนสมบูรณ์ตามกฎหมายกำหนดไม่เป็นโมฆะในอนาคต ทั้งยังสามารถช่วยให้คำแนะนำในการจัดแบ่งมรดกให้มีความเหมาะสมด้วยค่ะ เพราะว่าทรัพย์สินมรดกนั้นบางทีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหารเป็นตัวเลขได้เหมือนตัวเลขที่เราปรากฏนะคะ บางอย่างจะต้องมีการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกัน อย่าไปคิดค่ะว่าทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยเราจะแบ่งให้ลูกเนี่ยยังไงก็ได้ ลูกก็ต้องพอใจอยู่แล้ว เชื่อเถอะค่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีการเปิดพินัยกรรมมาทีหลังจากที่เราไม่อยู่ โดยไม่มีการคุยกันก่อน ส่วนใหญ่แล้วลูกหลานจะไม่ค่อยพอใจในส่วนที่ตัวเองได้รับ บางบ้านถ้าแบ่งกันแล้วจบง่ายก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ แต่บางบ้านเนี่ยก็พี่น้องก็อาจจะต้องมาทะเลาะกันถึงขั้นฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลฆ่าแกงกันเราก็ยังมีให้เห็นบ่อยๆเลยค่ะ ดังนั้นวิธีการที่เราอยากจะแนะนำมาค่ะ ก็คือการรวมทรัพย์สินขึ้นมา แล้วก็จัดทำพินัยกรรมเอาไว้ก่อน แล้วก็มีการจัดประชุมครอบครัวค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกได้มีส่วนร่วมในการจัดทำพินัยกรรมของเรานะคะ ว่าเรายกส่วนไหนให้กับใครยังไงบ้างด้วยแนวความคิดเหตุผลอะไร เช่น ลูกคนโตเนี่ยเรียนจบก็เข้ามาช่วยงานในธุรกิจ ดังนั้นเขาก็ควรที่จะได้หุ้นส่วนใหญ่ไป เพราะว่าคนรองเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามา เช่น เป็นหมอหรือเป็นข้าราชการค่ะ เขาก็อาจจะได้หุ้นไปส่วนหนึ่งเพื่อที่จะได้รับเงินปันผลในอนาคต ชดเชยกับทรัพย์สินอื่นๆ เช่นเงินสดหรือที่ดินอะไรก็แล้วแต่เพื่อเกลี่ยให้มีความเหมาะสมตามที่เราคิดว่าจะไม่มีปัญหาภายหลัง ในการจัดทำแบบนี้พวกเขาก็มีส่วนในการรับรู้ก่อนแล้วเนี่ยในวันข้างหน้าเวลาเราจากไปแล้วอะค่ะทำให้ครอบครัวเนี่ยสามารถแบ่งทรัพย์มรดกได้โดยเรียบง่ายค่ะ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันของรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนขั้นตอนมันจะยุ่งยากใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ โดยให้ที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวค่ะ ช่วยเข้ามา support ค่ะ ทาง IDOL PLANNER เองเราก็จะมีประสบการณ์นะคะ ตั้งแต่วางแผนในเรื่องของการส่งต่อการสืบทอดกิจการ การจัดทำทะเบียนทรัพย์สินแล้วก็พินัยกรรม เรียกว่าเป็น all in one ไปเลยค่ะ ทีมงานเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจครอบครัว กฎหมายภาษีและการเงิน ที่ให้บริการกับกลุ่มเจ้าของธุรกิจมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มั่นใจได้เลยค่ะว่าเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำที่รอบด้าน และครอบคลุมทุกความต้องการอย่างแน่นอนค่ะหากท่านใดสนใจบริการจาก IDOL PLANNER สามารถที่จะติดต่อเราได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ และหากท่านชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ